เมียวเมียวเมียว ไม่กินอาหารแล้วลูก อุตส่าห์ซื้อมาให้เนี่ยอ่ะ อ่ะหนูอ่ะ นี่ไง ไปเที่ยวมาเหรอ ไปเที่ยวมาดึกเหรอลูก <laughs> ไปเที่ยวมาใช่ไหม เอา สงสัยจะอิ่ม สงสัยโดนดุ กูไม่กินละ ไม่กินแล้วเหรอ ฮัลโหล เป็นแมวจรยังหยิ่งอีกนะ ไม่กินอาหารเม็ด อุตส่าห์ซื้อมา เมียว เมียวเมียวเมียว อ่ะลูกอ่ะอ่ะหนูอ่ะ หนู สงสัยอิ่มอ่ะพี่ ทำไมเธอไม่กินน่ะ เธออิ่มเหรอ มานี่มา จะไปไหนล่ะ จะไปไหน จะไปไหนอ่ะ อ๋อ อยากไปเที่ยว ดมรถ เออ <laughs> จะไปเที่ยวเหรอ ก็เที่ยวมาเยอะแล้วนี่ คุณไปเที่ยวมาเยอะแล้วไม่ใช่เหรอ นะ โอเค อยู่ในโลกส่วนตัวนะ ไม่กวนละ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายนะ เออ บ๊ายบาย ไปละ